ทำตัวให้มันดีๆหน่อยนะนุช ถ้าเราหนีออกจากบ้านไปอ่ะ จะมีปัญญาไปหาตังจ้างคนอื่นเขาหาไหม สองแสนสามแสนอ่ะ ไม่ใช่ห้าพันหกพันนะ ถ้าไม่อยากเสียเงินก็เลี้ยงดูเราดีๆ ถ้าเราอยากกิน ก็ต้องเติมให้เรากิน ถ้าเราอยากจะนอน ก็ให้เรานอนห้ามยุ่ง อ๋อ แล้วก็เล็บอะอย่าตัดให้มันบ่อย เป็นอะไรตัดตลอดเลย และน้ำอะปีหนึ่งก็อาบสักทีหนึ่งก็พอ ว่าแล้วก็ไปหาขนมแมวเลี้ยง